โอเค หลังจากเราเหน็ดเหนื่อย จากการ
ก็เพลงพิเศษ
จับแมวนะ
จับแมว มานานแสนนานนะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว คนละ คนละสีเลยเนาะ
คนละตัวสองตัว
ใช่ คนละตัวสองตัว เฮ้ย เดี๋ยวเราปักก่อน เดี๋ยวเราลืมเนาะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ไม่มีอะไรทำปักไปงั้นแหละ เฮ้ย อืมอืมโอเค อันนี้ของกู
เทคนิคบอกว่าเทคนิคการจับแมวเหรอ ไม่มีนะ
อืม
มันแล้วแต่ดวงคนอะ
เฮ้ยปากเองแล้วมันจะอื้อหือตบ
นี่ไงได้แล้ว เออ นี่เราถึงก็ต้องสร้างโรงด้วยนะ โรงเลี้ยงแมว
แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์เลย
เออแมวมันแล้วแมวเป็นสัตว์ที่เอาใจยากมากจริง
เออน่าจะเอายากจะเอาใจยากที่สุดในบรรดาสัตว์ใน Minecraft เลยนะ ยากมาก
ไม่เห็นจะใช้ได้เลยห้องบ้านเนี่ยต้องไปวิ่งไล่จับแมวข้างนอกอยู่ดีอะ
เออ กำลังเนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าจะสร้างมีเล่นกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย เราจะเลี้ยงแมว น่าจะบอกว่าอย่าสร้างให้มันติดกันดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันจะมองกันแล้วมันจะไม่ค่อยสนใจคนเท่าไหร่เลยเนาะ ตอนแรกตอนแรกเราก็พลาดกันแล้วเนาะ
แมวไม่มองปลา ปลาในมือเฟื่องปลาในมือ
แล้วยิ่งเมื่อกี้เราใช้ห้องกระจกด้วยเนาะ
ก็มีไม่มอง
เมื่อกี้เราใช้ห้องกระจกแล้วแมวมันก็สนใจเพื่อนข้างๆ คือพอเราเราเพื่อนกดให้ป่าเงี้ย มันคือต้องการผสมพันธุ์ป่าวะ
ๆอืม
เออ แล้วมันก็จะมองกัน
ถ้าขึ้นหัวใจอ่ะเออ
มันก็จะไม่สนใจคน แล้วเราก็จะไม่ได้เลี้ยงมันนะฮะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นก็อย่าสร้างบ้าน สร้างโรงเลี้ยงแมวติดกัน
มันจะคิด
เพราะมันจะมอง
เฮียเฮีย
น่าจะเป็นห้องห้องโถงเดี่ยวๆ
เฮีย
คนเดียวเลยนะฮะ จะดีที่สุด
ห้องโถงพูดซะดีเลย
แล้วก็
อืม
เอ้า
เอ๊ะเราขี่ม้าฟ้าอยู่
แล้ววิธีคือ
ฟ้า
กดไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ได้สูตรมาจากคุณฟ้า
<laughs>
คุณฟ้าเลี้ยงได้คนแรกนะฮะ ตอนแรกแทบจะล้มเลิกแล้วฮะ การเลี้ยงแมวน่ะ แทบจะล้มเลิก เพราะมันฆ่าแมวไปสิบกว่าตัวแล้วกว่าจะได้เนาะ แต่พอมาบรรลุ
จะบอกว่าถ้าเป็น
บรรลุธรรมปุ๊บ เออ ได้เลยสบายมาก
ถ้าเป็นโหมด Survival นี่
มีอยู่รอบนึงเราเอาปลา
ต้องใช้ปลาสักหกสิบสี่
เอาปลานีโม่ไปป้อนมัน <laughs>
คือเราจะบอกว่า ตอนนี้ยังไม่สร้างบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณอ้ำจะไปแล้วก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์หรืออะไรเนี่ยแหละ เพราะว่าอันนี้มาเรียกน้ำย่อยให้ดูนะฮะ
แล้วไปบอกเขาทำไม นะ
มาเรียกน้ำย่อยให้ดู
เป็นแค่น้ำจิ้ม
เออ มันแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตัวเล็ก
เดี๋ยว part ต่อไปก็จะมาสร้างบ้านแมว เราคิดจะสร้างบ้านหมูกันไหมทุกคน
ๆฮะ
หมู หมูก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะเว้ย
หมู
มัน มันขี่ได้อะ
สร้างทำไมวะ
เออนะ เออ แค่นี้แหละ มาเรียกน้ำย่อยให้ดู ก็อย่าลืมติดตาม part ต่อไปนะ
เอ็น
เลี้ยงแมว
อาร์เย
บ้านแมว สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
เพื่องบายบาย
อ่ะมาตีกันเหมือนเดิม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไงก็เป็นไงเรา
เอาปลาตีเอาปลาตี
อยู่โลโก้อันอันสวยงามของเฟื่อง